3 2 Action
สวัสดีครับก็วันนี้เราก็ขายเครื่องอากิมาจะเซอร์ ครับ วันนี้จากผู้ทดลองใช้300คน เราเหลือ2คนครับอีก200กว่าคนตายครับ
298 คนไปไหนครับคุณบู
คุณเจนครับหลังจากที่คุณใช้เครื่องแอปวัตถุการจับปัตเตอร์คุณเป็นไงบ้างครับ
ผมรู้สึกดีมากครับ
เห็นไหมล่ะครับ
ผมยังไม่ได้พูดเลยคุณบู
คุณเป็นดีมากครับ ต่อไปเราจะมาพบคุณตั้มครับ
คุณบูครับหันมามองผมบ้างครับ
ครับผม
คุณตั้มเมื่อก่อนน้ำหนักประมาณ280กิโลนะครับ
ใช่แล้วครับ
เป็นเรื่องจริงนะครับคุณตั้มครับ
ครับผม
หลังจากที่ส่งเครื่องนี้ไปเมืองจีนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ โอ้ยขายก๋วยเตี๋ยวดีขึ้นครับ
ครับ มีเครื่องเอฟวีเซอร์ทำไงก็ดีครับ ยังไงก็ดีครับ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ครับ คุณตั้มครับ
ครับผม
หลังจากแฟนคุณทิ้งไปแล้วก็ใช้เครื่องนี้เป็นยังไงครับ
ครับ โอ้ยได้หลายคงเลยครับ
ได้หลายคนเลยนะครับคุณตั้มแล้วจากผลการทดลองพบว่านะครับ เครื่องแอปพลิเคชันทำด้วยเหล็ก หนักมากครับ ยกไม่ไหวแล้วครับ เราต้องมีสามีไว้ช่วยยกเครื่องแอปพลิเคชันครับ
สรุปประโยคเลยดีกว่าครับ
ด้ามจับเป็นยางครับทำด้วยพอลิเมอร์เอ็กซ์คับปะกระปะตะปะเตอร์เล็บลอยครับ
ครับ
แล้วสำหรับคุณเจนะครับ เครื่องแอปพลิเคชันมีผลต่อตัวคุณยังไงบ้างครับคุณเจครับ
ผมหุ่นดีครับ ผมไม่มีพุง มีกล้าม ที่สำคัญครับทำให้ผมใหญ่ขึ้นด้วย
อะไรใหญ่ครับคุณเจนครับกล้ามเอากล้ามใหญ่ครับครับนะครับเครื่องแอปพลิเคชันของเรา
กล้าม
ถ้าคุณโทรมาภายใน5 นาทีนี้ 3,000 เราไม่ขายครับ เราขาย 3,500 บาท
คุณบูครับ
3,500 สองเครื่อง 7,000 บาทสามเครื่อง
คุณบูครับหันมามองผมบ้างครับ
ครับคุณเจครับ
ผมเหนื่อยครับตอนนี้ พูดนานไปไหม
ซื้อสองเครื่องวันนี้แถมทันทีสองเครื่องครับ เราจะคิดเงินเป็น 14,000 บาทครับ โอเคครับ ครับ นำเสนอโดยทีวีไดเรกทูยู